เอาเลยครับกลับสู่ที่ช่วงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Space Kettle นะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ กาน้ำอวกาศนั่นเองนะครับซึ่งกาน้ำมันจะมีอะไรนะ ไอพ่นออกจากตูดมันนะครับ แล้วมันทำให้เราพุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดแบบนี้นะครับ เห็นไหม อะไรวะเนี่ยจะไป ตั้งกันใหม่ตั้ง นี่นะครับพุ่งปี๊ดเอ้ย เกือบตกเกือบตกแม่เกือบตกดีไม่ได้กินไม่ได้แดกบอกเลยไม่ได้กินไม่ได้แดก นี่มันจะมีถังออกซิเจนถังพลังงานเราอยู่นะครับข้างล่างนะครับ เราดูได้ แล้วก็คุม ตั้งหลักให้ดีเท่านั้นเองนะครับ ดูกันว่าเราจะผ่าน วันนี้เราจะผ่านทุกด่านไหม นั่นแหละครับเป็นการที่การสาธิตนะครับ การลองนะครับยังไม่ได้เอาจริงนะครับ ถ้าเรากันแบบเล่นแบบจริงจังป่าเดี๋ยวก็ผ่านด่านแรกมาแล้ว โอเค มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดมันแค่ เรารู้มุมแล้วก็รู้ การ คำนวณระยะทางแล้วก็เวลา ในการ จัดแรงในของพลังงานที่เรามี เราต้องตั้งไว้ ตรงโต๊ะนี้นะครับตั้ง ไปตั้งสู่ ขยับมาอยู่ตรงหน้า ขึ้นไม่ได้แล้วนะครับเราต้องไปต่อเราต้องไปตรงไอ้ตรงหินที่มันโผล่ตรงหินกลางนั้นนะครับปูนต้องไปตั้งตรงนั้นให้ได้ เพื่อจะไปด้านบน เพื่อที่จะไปด้านบนซ้ายนะครับมันไม่ยากแล้วเราแค่มีสติเราแค่มีสตินะครับ แค่มีสติ ถ้ามีสติเราจะผ่านทุกด่าน แค่มีสตินะครับสติมาปัญญาเกิด โอ้ โอ้ โอ้ย มันจะขึ้นมายากซะเหลือเกินเนี่ยต่อไปเราต้อง ไปด้านขวาบนนะครับแล้วถ้า เราต้องมีสติเราแค่ใจเย็นแล้วก็ปุ๊บ พุ่งพุ่ง เดี๋ยวด้านขวาไปได้นี่ใช่ไหมด้านขวาไปได้เราไปด้านขวาก็ได้ นี่ครับ เราก็ต้องมีหัวคิดนะครับ แล้วด้านบนนี้เราจะขึ้นไปยังไงเนี่ยเราต้องพุ่งไอพ่นอย่างนี้ ก็คือ พุ่งไปอย่างนี้เลย นะครับ สวัสดีครับผมกาน้ำนะครับวันนี้ผมกาน้ำตดมหาตภายนะครับผมจะต้องขึ้นไปด้านบนให้ได้นะครับมันจะขึ้นไม่ยากอะไรถ้าเราทำใจสิครับ ตั้งก่อนโอเคได้ละ ตั้ง ไม่ถึงอ่ะมันจะถึงได้ไงอ่ะมันให้อากาศมาแค่นี้เองอ่ะ เราเล่นมาหลายรอบแล้วนะดูเวลาเล่นไปสัก10 กว่านาทีแล้ว เราก็ตั้งแล้วก็ขึ้น เนี่ยมันไม่ได้เว้ย ใครมันจะขึ้นไปได้วะกูถามจริงเหรอ เนี่ยมันสูงไป ถ้าเรา กัดมาตรงนี้เราก็ไม่ได้อ่ะ ขึ้นไปตรงนี้ได้ไหม ถ้าเราขึ้นไปข้างบนนี้มันจะได้ไหมวะ เผื่อมีทางลัดนะครับไม่ได้อยู่ดีวะ กูถามจริงเหอะจะให้เล่นยังไงวะเนี่ย ก็ฝั่งนู้นมันขึ้นไม่ได้แล้วฝั่งนี้มันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย อุ้ย โคตรเซียน จริงๆมันทุกอย่างมันไม่ยากเกินฝีมือเราหรอกครับเราแค่ตั้งใจในทำมันให้ถึงดีที่สุดนะครับ เราแค่ตั้งใจทำมันให้ดีที่สุดนะครับถึงมันจะผิดพลาดบ้างถึงมันจะ ทำให้เราผิดหวังบ้างแต่ ถึงมันจะทำให้เราล้มเหลวบ้างล้มบ้างแต่เราอย่าไปย่อท้อครับ อะไรที่คิดว่าใช่อะไรที่คิดว่าทำแล้วมันส่งผลต่อตัวเรา เราก็ทำมันเลยครับ ถ้ามันไม่เดือดร้อนคนอื่น เราก็ทำอย่าได้คิดเลย อะไรที่ทำแล้วมีความสุขไม่เดือดร้อนผู้อื่นเนี่ย เราก็ตั้งใจทำมันให้ดีที่สุดนะครับ มันก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จในทุกด้านไม่ว่าจะด้านอะไรก็ตาม อะไรก็ตามครับที่เราทำมันด้วย จิตจริงใจ อะไรก็ตามครับที่เรา ทำมันด้วยใจ ทุ่มเทกับมันดีที่สุด เราจะสำเร็จ เราจะประสบความสำเร็จ แน่นอนครับเราอย่าย่อท้อครับมีพลาดบ้างมีล้มบ้างไม่ว่าอะไรกัน เราก็ต้องตั้งใจและปีนไปที่ถังสีเหลืองนั้นให้ได้ นี่ครับคือเป้าหมายแล้วเราก็จะ